สวัสดีครับผมสวัสดียามแลงครับผมบ่มาอีกคือเก่าละมื้อนี้ มาต่อนกครับเอา บีหนึ่ง ทายาทบัวขาวมา ออกฝึกครับผมเอาเจ้าอ้างมานำครับผม นี่ครับเจ้าอ้างครับผม อ่าบ่หมานคือเก่าละครับนกปลาบ่มาครับผม โอ้จับอยู่ฟังทางพุ่นครับนกปลา แต่บ่มาไกลเลย นี่แหละครับเจ้าอ่าง มาดูเจ้า บี หนึ่ง ครับผมทายาทบัวขาวครับ ออกฝึกเอาขึ้นชานเมื่อวานเอาออกฝึกเลยครับวันนี้ นี่ครับผม ก็จะได้พาเขากลับบ้านนะครับ เอาขึ้นชานเมื่อวานตอนเย็น ผ่านมาอีกวันตอนเย็นเอาลงบินครั้งแรกครับผม ไปครับผมกลับบ้านครับผมเก็บของครับผม บ่มานึกเอาแล้วครับมื้อนี้